ไอ้ปืน
ก็วันนี้ที่ได้ประสานงานกับทาง ท่านรองผู้จัดการสอบสวนกลางท่านจรูญเกียรติหรือคุณพี่เต่านะฮะ เหตุผลก็คือ ผม ได้ร้องทุกข์กล่าวโทษไว้หลายโรงพักนะฮะหลายสน. ก็จะมาเร่งรัดคดีนะฮะส่วนในเนื้อหาในรายละเอียดของสำนวนคดีนั้นเดี๋ยวขอ ได้รายงานท่านแล้วก็เพื่อเป็นประโยชน์ต่อรูปคดี
อืม
เพราะคดีมันเกิดลักษณะเดียวกันแล้วก็เป็นบุคคล ที่มีอักษรย่อว่าออ่างเหมือนกัน
อืม
นะครับแล้วก็พฤติกรรมซ้ำซากก็คือทำแล้วทำอีกนะครับได้ใจก็เลยอยากจะขออนุญาตพี่น้องสื่อมวลชนว่านะครับเดี๋ยวรายละเอียดต่างๆขอปรึกษาท่านรองผู้บัญชาการสอบสวนกลางก่อนท่านจรูญเกียรติก่อนว่า แนวสำนวนคดีนั้นสิ่งที่ผมอยากให้เร่งรัดก็คือบุคคลคนนี้เนี่ยผมมองว่ามันเป็นอันตรายต่อสังคมเป็นอันตรายต่อบ้านเมืองนะถ้าปล่อยพฤติกรรมให้เขาใช้วิธีการแสวงหาผลประโยชน์แล้วก็ใช้วิธีการตบทรัพย์ลักษณะเช่นเดียวที่ผมเคยโดนกระทำเจ็บปวดมาก ก็แทบน้ำตาตกในคือถึงขนาดตอนนี้เนี่ยนะครับเขา ที่ผ่านมาเขาคุกคามผมจนผมเองเนี่ยต้องวางว่าตรงๆเลยนะฮะไม่เคยเห็นขนาดเราเป็นถึงผู้ช่วยนายกเป็นถึงที่ปรึกษาของนายกเรายังโดนกระทำและประชาชน ตาสีตาสาหรือประชาชนคนธรรมดาทั่วไปถ้าเกิดไปเจอคนอย่างนี้เนี่ยนะครับเขาจะโดนลักษณะ เขาจะอยู่ยังไงเขาจะดำรงอยู่ยังไงผมไม่อยากให้พฤติกรรมอย่างนี้เกิดขึ้นในสังคมไทยและให้บุคคลคนนี้มีที่ยืนในสังคมไทย
ค่ะ
นะครับก็เลยคิดว่าขออนุญาตเอาข้อมูล ที่มีทั้งหมดนะฮะที่ผมโดนกระทำ มาร้องเรียนต่อท่านและก็อยากให้ท่านทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติทางสำนักสอบสวนกลาง ได้เร่งรัดดำเนินคดีให้ผมแล้วก็เอาบุคคลที่มีพฤติกรรมนี้มาลงโทษตามกฎหมายให้ได้อย่าให้มีที่ยืนในสังคมและเอาเปรียบสังคมนะครับ
ค่ะ แสดงว่าวันนี้คือออกมาเปิดหน้าชนคือแฉหมดเปลือก
ที่สน. ดุสิตนะคะ
ก็จะรายงานท่านทุกเรื่อง
เลยใช่ไหมคะ เออ
นะครับเท่าที่ผมเจอกับตัวเอง
อืม
จะรายงานท่านทุกเรื่องเท่าที่ผมมีข้อมูลทั้งหมด จะรายงานทั้งหมดที่ผมมีคลิปเสียงและผมมีหลักฐานอะไรต่างๆที่จะยืนยันกับท่านรวมถึงคลิปเสียงต่างๆที่ผมได้บันทึกไว้
อย่างที่ปี65ที่สน.ดุสิตมีข่าวว่าเราได้มีการแจ้งความด้วยตอนนี้อยากให้ขยายนิดนึงมันคือเรื่องอะไรคะ
นะครับ ผ มเองก็เรื่องเดียวกันนี่แหละเรื่องนายออ่างนี่แหละที่มากันโชกทรัพย์ผมแล้วก็มาตบทรัพย์ผมแล้วก็ข่มขู่ผมทุกรูปแบบนะครับหลายเรื่องหลายครั้งหลายเหตุการณ์หลายวาระนะครับ หลายเอาจนว่า ผมเองทนไม่ไหวจำเป็นต้องดำเนินการอย่างใดอย่างหนึ่งโดยการไปแจ้งความและไปปรึกษาผู้หลักผู้ใหญ่หลายท่านนะครับในที่เป็นสำนักงานตำรวจแห่งชาติที่ว่าจะทำยังไง เดี๋ยวรายละเอียดผมจะขออนุญาตว่าคุยแล้วออกมาให้สัมภาษณ์อีกทีหนึ่งดีกว่า
เบื้องต้นนะคะเขามาข่มขู่เราในลักษณะไหนยังไงเราทำผิดอะไรอ่ะ
อันนี้ อย่าเพิ่งครับยังไม่มีเรื่องอะไรทำผิดนะผมไม่มีผิดนะฮะผมไม่มีผิดสักเรื่องแต่เดี๋ยวค่อยเล่าให้ฟังว่าหลังจากให้ข้อมูลแล้วกลัวจะเสียรูปคดีนะฮะ
ที่บอกว่าโดนน้ำตาตกในนี่เป็นออ่างด้วยไหมคะ
คือหลักคือออ่างเลยนะฮะคือออ่าง
คุณแรมโบ้ครับคุณโดนของคุณออ่างในการโชคทรัพย์ไปเท่าไหร่อะครับพอจะเปิดเผย
พอตัวเลขเอางี้ตัวเลขพอเปิดเผยได้หลักแสน หลายแสนหลายแสนนะ
กี่ครั้ง
ตลอดระยะเวลากี่ปีครับ
โอ้โหตั้งปี65 66ไม่ได้หลับได้นอนเลยฮะ
คือเขาทำมาตลอดเหรอคะ
พฤติกรรมทำต่อเนื่องเลยไม่หยุดพ
เขามาแอบอ้างกันโชคเรื่องอะไรคะ
อ เดี๋ยวค่อยว่ากันอันนั้นรายละเอียดมันเป็น detail นะฮะเดี๋ยวขอรายงานท่านผู้ช่วยรองผู้จัดการก่อน คือลักษณะที่ก็คือ ตั้งแต่ปี65จนกระทั่งปี66เนี่ยพฤติกรรมไม่หยุดเลยคุกคามตลอดนะฮะเดี๋ยวค่อยเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่ง
พฤติกรรมลักษณะเดียวกันไหมคะ
ลักษณะเดียวกันเลยครับคือไม่หยุดจะเอาให้ได้พอเอาไม่ได้ก็จะไปร้องคนนู้นจะไปร้องคนนี้จะไปร้องกันให้ตัวละครใหม่ๆขึ้นมาเล่นงานผมตลอดเวลาเลย
แสดงว่าเป้าหลักของเราคืออ่างเลย
เป้าหลักคือออ่างครับ
เราเคยเสียให้เขาบ้างไหมคะ
เคยมาแจ้งที่
เดี๋ยวค่อยๆให้ข้อมูลครับตรงนี้อย่าเพิ่งถามเดี๋ยวก็จะให้ข้อมูลหลังจากที่ปรึกษาท่านรายงานท่านแล้ว
เคยมาแจ้งที่บชกไหมคะ คดีของคุณแรมโบ้เคยมาแจ้งที่บชกไหมคะ
เคยมาแจ้งครับมาแจ้งเป็นคดีตหลังปี666คือเขาไปพบ อีกท่านหนึ่งนะเอาท่านนั้นมาเล่นละครมาใส่ผมอีกก็คนคนเดียวออ่างเนี่ยไปชวนอีกคนหนึ่งมา ชวนเปลี่ยนคนหน้าใหม่ มาใส่ผมอีกผมก็ร้องทุกข์กล่าวโทษอีกนะฮะแจ้งความไว้หลายสน.นะฮะ
แสดงว่าเรื่องนี้ก็เคยเป็นข่าวมาก่อน
เคยเป็นข่าวมาก่อนใช่ถ้าใครติดตามถ้าสื่อมวลชนตามจะเคยเป็นข่าวมาก่อนนะครับแล้วผมเคยแถลงข่าวตอบโต้ไปแล้วด้วยวันนั้นที่ทำเนียบรัฐบาล ว่าเขามาคุกคามผมอย่างไรแล้วผมบอกว่า คนที่มาเล่นผมเนี่ยคนที่มาแถลงข่าวผมเนี่ยให้ระวังว่าท่านกำลังถูกนายออ่างหลอกให้มาเป็นเครื่องมือผมก็พยายามเตือนแล้วแต่เขาก็ไม่ฟังเขาไปเชื่อหลักฐานอันเป็นเท็จเนี่ยตรงนั้นเดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวผมจะชี้แจงอีกทีว่าขบวนการลอกจับเกิดขึ้นหรือยังหรือยังอะไรยังไงนะเดี๋ยวว่ากันนะฮะรายละเอียดเดี๋ยวให้เพิ่มเติมแต่เบื้องต้นให้รู้ว่า เรา นะครับในฐานะที่เป็นผู้ที่ยืนหยัดในเรื่องของความถูกต้องชอบธรรม ผมคนหนึ่งแล้วก็ทางสำนักงานตำรวจ แห่งชาติแล้วก็ทางสอบสวนกลางแม้กระทั่งพี่น้องสื่อมวลชนผมเคยพูดวิงวอนพี่น้องสื่อมวลชนครั้งหนึ่งที่ทำเนียบรัฐบาลแล้วว่าพฤติกรรมของคนคนนี้ในอเนี่ย มันไม่ต่างอะไรกับแก๊งตบทรัพย์แก๊ง18มงกุฎขอให้ช่วยกันปิดหูเป็นตาและเอาพฤติกรรมของคนนี้มาลงโทษตามกฎหมายให้ได้ผมเคยให้สัมภาษณ์ไปแล้ว แต่ข่าวก็เงียบไปนะฮะอันนี้ผมเคยพูดแล้วที่ทำเนียบรัฐบาล วันที่ผมให้แถลงข่าวตอบโต้พวกเขาที่เขามาเล่นผมรอบสองนะครับ
เคสคุณเป็นคุณออ่างคนเดียวหรือว่าคุณสอสลาด้วยคะ
กสลาไม่ผมไม่เกี่ยวไม่ได้ไม่เกี่ยวไม่มี
มีจอจานด้วยไหมคะ
ไม่มี
อันนั้นก็อาจจะ ค่อยว่ากัน <laughs> ในกระบวนการมันมีอยู่ในชั้นสอบสวนอยู่แล้วนะฮะแล้วก็ตอนหลังก็มีวอลแหวนเข้ามาด้วยนะ ครับผม
เปิดหน้าชนวันนี้กังวลไหมคะเปิดหน้าออกมาวันนี้กังวลไหมคะ
มันไม่ได้ชนนะวันนี้ผมไม่ได้มาชนนะแต่ผมในฐานะที่คนถูก ผู้กระทำเป็นคนถูกกระทำเนี่ยผมในฐานะผู้ถูกกระทำแล้วเขาเอาสิ่งที่ผิดกฎหมายมาทำกับผมเนี่ยสิ่งที่ไม่ชอบมาทำกับผมเนี่ยผมไม่ได้มาเปิดหน้าชนแต่ผมต้องการเอาคนที่ทำผิดกฎหมายคนที่ประพฤติผิดไม่ชอบคนที่เที่ยวตบทรัพย์กระโชกทรัพย์เนี่ยเอามาลงโทษตามกฎหมายผมไม่อยากให้เขาใช้วิธีเทคนิคอย่างนี้กับคนอื่นอีกต่อไป
วันนี้เอาพยานหลักฐานอะไรมามอบให้กับเจ้าหน้าที่บ้างคะ
นะครับ ก็ เบื้องต้นเนี่ยพยานหลักฐานเราให้ไว้ที่โรงพักไว้หมดแล้วไว้ที่สน.หมดแล้วถ้าท่านจะเรียกเอกสารหลักฐานที่โรงพักมีหมดแล้วนะฮะแล้วก็อาจจะเพิ่มเติมส่วนไหนที่ท่านจะสอบถามผมหามีให้ได้ผมก็จะให้แต่รายละเอียดเนี่ยผมมั่นใจว่า คดีที่แจ้งความไว้เกือบทุกที่เนี่ยสามารถดำเนินการตามกฎหมายได้เลย
ประมาณกี่ที่คะที่คุณแรมโบ้แจ้งเอาไว้
นะครับ ที่ไปแจ้งความไว้ที่กรรโชกที่กรรโชกทรัพย์แล้วก็ข่มขู่ผมเนี่ยกรรโชกทรัพย์หนึ่งหมิ่นประมาท กองปราบ แล้วก็มีคุกคามอีกประมาณ 3-4 แห่งแล้วก็แจ้งความเท็จ ไว้ที่สน.คันนายาวซึ่งหลายคดีหลายเหตุผลนะครับเพราะว่าเขาคุกคามตลอดเราก็ต้องดำเนินทุกที่ที่เขาไปคุกคามสน.ไหนก็ไปแจ้งสน.นั้นเขาคุกคามผมสน.ไหนผมก็แจ้งสน.นั้นนะครับอันนี้เป็นเรื่องที่ต้อง เอาตามกฎหมายเพราะว่าเนื่องจากว่าเขาตามคุกคามผมตลอดเลย
ได้รวบรวมไหมคะว่าแจ้งความไว้ทั้งหมดประมาณกี่ครั้ง
ก็ประมาณถ้าผมรวมแล้วประมาณ6 ครั้ง6 ครั้ง สำหรับนายอเลยนะ6 ครั้ง
เฉพาะปี65หรือ
65 บวก 66ครับ ขอบคุณครับเดี๋ยวยังไงค่อยเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับ
ค่ะ